สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันในช่องวันสะพานทามอีกแล้วครับ เย้ ตั้งผมไม่ได้ผมหายไปนานมากๆนะครับพอดีว่าผมมีสอบครับผมมีสอบตั้งอาทิตย์ที่แล้วครับ ก็เลยต้องต้องต้อง ต้องเตรียมตัวนานครับ แต่วันนี้เรามาอยู่กันแล้วมาอยู่กันในแปลกมากครับมีเกม Roblox นั่นเอง วันนี้ผมมาอยู่ในผมมาอยู่ในเกม Escape the Hotel ครับเป็น Obby นะครับ คุณผู้ชมสามารถ search ในเกมเราบอกได้ว่า Escape the Hotel ครับ โอเคครับ ไหนๆก็มาแล้ว ไปเริ่มเล่นกันเลย นี่ครับ เราต้องออกจาก hotel นี้ลงไปข้างล่างกันให้ได้นะครับ เราลงไปกันดีกว่า อีตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเราต้องกดปุ่มนี้ทั้งหนึ่งไปกันเลย นี่ครับ นี่นี่ไปแห่งนี้ไปแห่งนี้ มามามาวู้ด่านแรก เดี๋ยวผมขอ save ก่อน โอเค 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 นี่เดี๋ยวเราวันนี้เราจะผ่านกัน นี่ อันนี้ผมเตรียมตัวนอนแล้วนะครับแต่ผมอยากถ่ายก็เลยมาถ่ายใหม่ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมครับ ผมก็เลยมา ผมก็เลยนอนดึกนิดนึงได้ นิดหน่อยนะครับ นอนดึกได้ นี่ มาดีครับ ก็มาดีครับ ท้าทายเราไม่ได้หรอก ว่าเอือตาย แต่วันนี้เราจะไปถึงให้ได้แน่ นี่ครับ เย้ อันนี้คือจะเป็นคะแนนนะครับ เราก็เก็บไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้ผมเล่นใน iPad ครับ เพราะว่า โอ้ เดี๋ยวก็ตายแล้ว เมื่อกี้ผ่านมาแล้วนะครับ แต่อยู่ดีก็ตาย ไม่เป็นไร โอ้ พักหนึ่งนะครับ โอเค เอออย่าตายอย่าตายอย่าตายตอนนี้นะ เมื่อกี้เป็นอะไรมันสุดใส่มือลั่นตาย อ่า อันนี้ผมเล่น obby เก่งนะครับ ขณะคนเล่น obby เก่งตายได้เลย คนเล่นไม่เก่งจะเป็นยังไง จุ๊บ ยู ตรงนี้เลเซอร์อย่าโดนนะครับ ไปเลย อ่า ชุบ กี่เกิดไปแล้ว ปึ๊บ เย้ ตรงนี้เลเซอร์เหมือนกัน เลเซอร์ตรงนี้อย่าโดนนะครับ อันนี้ผิดด้านนี่เขาหลอกเราเฉยๆนะครับอย่าไปเชื่อเขาละ ไฟ eject ทางหนีไฟทางหนีไฟ ตรงนี้อย่าโดนไฟ พอดีกว่ากลัว เย่ผ่านได้แบบเฉลียวมากนะ ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้เข้าไปเก็บไปด้วยนะ นี่เป็นไหมคะกระดาษทิชชู่ครับกระดาษทิชชู่ไม่มีใครมาเลยเหรอครับไม่มีใครมาเลย ไปไปไปโหเงียบจัดแถวนี้ยากนะครับแต่คนก็เยอะนะ ตรงนี้อย่าโดนน้ำก็พอไปเลยโอเค เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวที่เรียบอร์ด นี่คนเล่นเยอะพอสมควรนะครับน่าจะเลยสิบคนได้ ยู ไปกันต่อครับระวังให้ดีอันนี้อย่าโดนเลยนะ โอ้ยนี่อย่าโดนไอตัวเลเซอร์ตรงนี้ครับถ้าเกิดโดนตายเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเรียนสาธิตให้ดูสาธิตอะไร แต่จริงก็ไม่ได้อยากสาธิตนะครับมันตายเองมันตายเองโดยอัตโนมัติครับ ชุบจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อีระวังนะอันนี้มันจะลงไปอย่างนี้โหลงไปแบบลงไปเลยนะระวังให้ดี อ่าต้องใช้พลังหน่อย เร็วๆเลยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย เย้สามสิบเจ็ดพอแล้วตอนนี้ น่าจะโอเคนะ เราให้ตรง ไปเถอะไม่ต้องรู้ไม่ต้องสนใจหรอกไปเลย อืมอันนี้คือต้องเสีย Robux ไม่ต้องไปเสีย Robux นะครับ อย่าเสียให้นะไม่รู้ผมไม่รู้ว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่านะคะเพราะว่าผมไม่เคยลอง ดึงใบกระโดดดึงอย่างนี้ไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบเราอะตายได้ อย่าตายนะอย่าตาย อันนี้ผมถ่ายใน MacBook นะครับพอดีว่าตอนนั้นผมถ่ายในตัวโทรศัพท์ผมเครื่อง Android มันไม่ได้มันส่งไม่ได้ ถ่ายนานนี้มันเลยส่งไม่ได้ครับ เลยผมก็เลยลองมาถ่ายใน MacBook ดูก็ได้ก็จะได้อยู่นะครับ ไปเลยไปเลยอันนี้ อันนี้คืออย่าโดนไอตัวเลเซอร์นี่นะคะถ้าเกิดโดนแล้วตาย อยากสาธิตให้ดูนะไม่เป็นไรครับผมไม่เอา ไม่สาธิตให้ดูที ไม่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 โอ้ เมื่อกี้หัวขาดเลยครับเดี๋ยวเอามาเอามาอันนี้อันนี้ค่อยๆไปนะครับอย่าตายนะอย่าตายนะ ยังไม่ได้ไปสักทีโอ้ตายละโอ้เขาพูดว่าอย่าตายมันตายทุกทีเลยงั้นเราจะเออพูดตายตายตายเลยนะตายตาย ตายเลยตายเลยอยากตายตายเลยตายเลยตาย อุ้ยตายเหมือนกันเดี๋ยว ทำไมทำไมทำไม อึ๊บ อึ๊บโอเคนะครับ อึ๊บ เออ ตรงนี้ด่านนี้มันก็ยากพอสมควรเลยนะครับ เย้ ตรงนี้เป็นด่านกระโดดนะครับนี่ง่ายๆแต่ถ้าเกิดใครที่ ไม่เคยเล่นก็อาจจะยากได้ เมื่อกี้มีคนมาผลักแล้วปะ ไม่มีมั้งสงสัยมันลื่นมันตกลื่น ไปเลยไปเลย เย้ถึงแล้ว อืม โห ดู ขึ้นสนิมหืมใครจะกล้าปีนเราเอง ขึ้นไป ท่อระบายอย่าลงไปนะคะถ้าเกิดลงไปตาย เสียวมากเลยอันนี้อ่ะลงไปละ อันนี้อันนี้ยากจริงครับเพราะว่า มันต้องแบบ มีวิธีคือมันต้อง วิ่งไปก่อนแล้วค่อยกระโดดอะครับ มันแบบมันแบบมันก็พอสมควรนะครับต้องกะให้ดีมากๆเลยต้องอยู่ปลายแบบปลายสุดเลยนะคะแล้วค่อยกระโดด ตรงนี้ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะคะก็ไม่นานมากเท่าไหร่ก็สิบกว่านาทีแค่นี้เอง โหบางคนบอกสิบกว่านาทีเลยเหรอพี่ไม่ใช่พี่เออนั่นแหละบอกสิบกว่านาทีเลยเหรอนานมากเลย นี่นะคะไปไปถึงเย่ ทันทีทันใดไปถึงจนได้ นี่เดี๋ยววันนี้ก็จะให้ถึงให้ได้ อืม โอเคโอเค อืมกระโดดดึ๊บเย้ กระโดดดึ๊บโอเคนี่กดตรงนี้นะครับแล้วรอให้ลิฟต์มันมาถ้าเกิดลิฟต์มาแล้วเราพุ่งไปเลย เดี๋ยวดูดู มาละไปเลย ลิฟต์เดี๋ยวมันจะ คงทิ้งแล้วก็ตกมาเดี๋ยวดูนะครับปิดไว้เลยนะ ภาพมันดูไม่ลงกันเท่านั้นนะ ลงแล้วมันก็แตกเอื้อ โหแตกเป็นส่วนนี้เลยเหรอ แต่ก็น้อยอยู่นะครับ นี่นี่ปีนขึ้นไป นี่ แบบนี้เลย ชุบ โอเค แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้กำลังปีนขึ้นไปอยู่ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปว้าย โอเคโอเคโอเค ไปไปไป นี่เราก็จงไปเลยดื้อ อันนี้มันเลื่อนนิดนึงนะคะต้องระวังให้ดี save ก่อน อันนี้ต้องอย่าลงไปสีเขียวนะคะมันอาจจะเป็นพวก ฉี่กับเอือฉี่กับ ฉี่กับไอใบไม้ที่มันโดน ต่างๆน่ากลัวมาก น่าจะแกงเออ พูดนะพอพูดพอพูดพอพูดหน้าขยะแขยงปั๊บไปเลย อย่าพูดดีที่สุดนะครับ จะได้ไม่ตายนะครับ เฮ้ยปีนขึ้นมาเฮ้ยเมื่อกี้เกือบไปแล้ว อืม ตรงนี้ห้ามตายเลยนะคะเพราะตายแล้ว มันลื่นมาก เฮ้ เฮ้ ดู อือ อืออย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดึ๊บ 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 นี่ นี่ครับตรงนี้เราปักตรงนี้นะครับมารอให้มันอันนี้มันเปิดเรารีบขึ้นไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นมาข้างบนอ่าขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ดูซิไปทางไหน นี่เราอยู่นอกนี่เราเกือบอยู่นอกตึกนะครับ เอาถึงอ่ะหนึ่งสองเออโอ้เย้ถึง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  เผื่อไปเล่นกันได้นะครับแบบนี้สนุกมากแต่ต้องฝึกนิดนึงนะครับเพราะแบบนี้มันยากอยู่ แต่ว่าแบบนี้ถึงจะยากยังไงถ้าเกิดไปเทียบกับ map obby อื่นก็ถือว่าง่ายนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บเค to spawn spawn นั่งรถ นี่อันนี้เป็นนั่งแบบคล้ายๆ zipline นะครับลงไปข้างล่าง zipwire zipwire นี่ลงไปข้างล่างนี้ เย้แล้วเขาก็จะเขียนว่า V I S K well done อ่ะทำไมเราตายอ่ะ ฮะ ทำไมเราตายเฮ้ย อ่ะอ่ะกลับมาที่เดิมเลยไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ยังดี โชคดีที่ไม่ตายแล้วไปไหนต่อไป เย่ไปไป โอ้ดึงดึงดึงขยับนิดนึง อยู่นิ่งๆไม่ต้องขยับเลยนี่ครับเย่ อืมไม่เขียนอะไรเดี๋ยว เมื่อกี้เขียนไปแล้วไง You are escape you done เย้เสร็จแล้ว ตรงนี้เราสามารถซื้อของได้นะครับ ซื้อต่างๆได้ อันนี้อะไร อันนี้อันนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวดูสิ อันนี้ เฮ้ยอันนี้ก็โดดสูงมาก โอ้ อันนี้อะไร อ๋ออันนี้วิ่งเร็ว เฮ้ยอันนี้เป็นแบบวิ่งเร็ว เฮ้ยแจ๋วอ่ะ นี่ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ map map Escape the Hotel Obby ครับเย้ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัดสมุไรทำด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย กระโดดก่อน เย้ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย